สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาสมองสบอนเบิร์ดสุขุสุคน คุณพ่อก็สอนเอิดคือเก่าพี่น้อง ไทยหน้าโหดมานี่ อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยหน้าสิบหกไห่ที่ว่าหั่นแหละ อ้าวนี่มาดู เปิดแล้ว อ่ะ
อืม ตีโค้งกว้างใช่วะ <laughs> วันนี้เขาเป็นมือกลองให้เพื่อนพี่น้อง ลงเทือนไทยเอง
น้องมือไทยเอง
มวนบ่มวนบ่ เขาก็เชือกเด้อ อ๋อ เนี่ยเป็นไทย เพิ่นกำลังเฮียนไทยพี่น้อง <laughs> จังไดเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย <laughs> เวลาเพิ่นจะเลี้ยวพี่น้อง <laughs> เพื่อมื้อแลงน่ะน้ำหนักก็ลดหลายเติบ บรรยากาศก็ครึ้มฝนจะตกนะ
เจ้าเร่งให้คอยไว้บ่เฮ้ย
เร่งอีกดิเร่งไวๆเลย
ไว้พ่อ
ซ่าโพดน่ะนะ
ทางไม้บ้างนี่นะ
เออ
พี่น้อง
เมื่อยวะ
ครั้งแรกของน้องเอินที่จับรถไถ
<laughs> รถไถเพิ่น
สิรอดบ่คะ
เร่งไวๆนะ เร่ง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  ถ้าเบิ่งเพิ่นจิเลี้ยว
เดี๋ยวมันก็เข่าเด้อ
พอดีแล้วซ้ำนะ <laughs> เป็นเร่งเป็นเลี้ยวแฮกเป็นเร่ง กินแล้วเลยพี่น้อง ยังอีกรอบเดียว
ขนาดเข่าอันนี้
เบรกเบรกเบรกได้จะลงหายไหมหาย สัมผัสเพื่อนพี่น้อง เมื่อยวะ
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
ครั้งแรกพี่น้องที่จับรถไถ ต่อเฮ้ย
ต่อเอา
เกือบบ่รอดพี่น้อง พอ เจ็บการแขนหมดเลย หิวน้ำก็หิวน้ำพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่อยากเห็นน้องเอิดไทยหน้านะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด มากระลิ่งพี่น้อง กดแชร์รัวๆ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย โอ้เกือบบ่รอด
สบายดีพี่น้อง
บอกขอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ขอยืนพักผ่อนก่อน ให้เบาลีกไทยต่อ พี่น้องจ้า ยังเหลือเหลือให้เดียวพี่น้องบัดนี้ เมาแต่ไทยนะพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นลืมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่ เอฟ ซี เพิ่นว่า เม่นเข้ามาแต่โดดเลยแหละพี่น้องแต่แต่ แต่ไทยตะกร้าบ่หรือว่า แต่ไทยยังไทยหน้าเพิ่นแหละ ว่าให้น้องเอิญไทย ให้เบิ่งแน่ว่าซั่น ก็เลยมาไทยหน้าเจ้าของพี่น้องไทยหดนา กับบริก หน้ากับบริไลดอกพี่น้องสิบสองไห้ สิบสองไห้ได้พี่น้องพังคักๆเป็นสิบสองไร่สิบสองไห้ นี่แหละพี่น้องสิบสองไห้ซ้ำนี่แหละ เฮาน่ะเร่งไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ย่านมันเข้ากกเสือก ข้างแรกพี่น้องจับตะวิดกระสั่น แต่บ่คิดบ่ฟันว่าพี่น้องบ่ได้ย่องเจ้าของพี่น้องบ่คิดบ่ฟันว่าสิไถไถ ไถได้หั้นนะเพราะว่าคนบ่เคยไถนาเนาะ แต่สุดท้ายเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็ไถได้ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อพี่ปานาเอ้ยผิดพลาดหยังกะกราบขอโทษขออภัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย